สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า กินกับเก๋สาวโคราชพาแซ่บมาแล้วจ้ะ วันนี้มากินกุ้งบันเทิงกันพี่น้อง นี่จ้ะ กุ้ง กุ้งเต้น ยำกุ้งเต้น ก้อยกุ้งเต้น มาพี่น้องมา บางตัวก็ยังเต้นอยู่ บางตัวก็ตายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ น้องดูดี น้องเดียไปเก็บตรงนั้นให้แม่หน่อย มาพี่น้องมา มายำกันสดๆกันเลยจ้ะ ใส่ชูรสก่อนเด้อพี่น้อง
อยากกิน
ใส่ชูรส ใส่พริก พริกจะปิวใส่ไหมน้อ นี่พี่น้อง พริก พริกป่นจ้ะ อุ้ย มันเริ่มดีดแล้วพี่น้อง บีบมะนาว
อืมอืม
มันดีด <laughs> มันดีด มันดีด
โอ้โห
ตอนแรกว่าจะยำในถ้วยกลัวพี่น้องไม่เห็น
อุ้ยอุ้ยดีดดีดดีด
ใส่น้ำปลา โอ้ยลืมข้าวคั่วพี่น้อง ลืมลืม ดี น้องดีไปเอาข้าวคั่วตรงข้างประตูตู้เย็นให้แม่หน่อยลูก ใส่ผักพี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะ นี่ มันเหลือแค่นี้พี่น้องกุ้งน่ะ หมดจ้ะ ได้ได้มาสำนี่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเหลือน้อยจังเลย
ข้าวคั่วมีอีกถุงนึงนะลูก
เอาเหรอ
อืม เอามาอีกถุงเลย ใส่ผักทับมันไว้ก่อนพี่น้องกลัวมันเต้นออก นี่ เออ น่ะๆตัวนั้นมันเดินขึ้นมาละ
รอกินอยู่
น้องหนูดีรอกินพี่น้อง นี่
อือหือ
ใส่ข้าวคั่วได้หลาย อ่ะลูกไปเก็บให้แม่หน่อย มาพี่น้องคลุกเลยที่นี่ กุ้งโคโยตี้เรา กุ้งบันเทิง กุ้งเต้น
กุ้งโคโยตี้
กุ้งโคโยตี้ นี่พี่น้อง น้องดีชิมสิลูก
ตัว
ชิมซิเปรี้ยวหรือยัง
อยากได้ อืมอร่อย
อร่อยยังลูก
อร่อยแล้ว
โอเคอ่ะ งั้นพวกนี้ก็เก็บได้เลยเนาะ
อยากลองกินตัวที่เต้นอยู่
อ่ะ โอเค
อืม
เดี๋ยวเก็บเครื่องก่อนพี่น้องจ๋า น้องดีช่วยแม่เก็บไปหน่อยลูกจะได้กินกัน นี่กระปุกพริก นี่นี่ดูมา ไปวางไว้ข้างหลังนู่น เดี๋ยวให้เก็บออกไปข้างนอก
อืม
โอเคมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
ทำนี่นี่ตัวที่เต้นเต้นอยู่กินเลย
ไหนตัวที่เต้นกินเลยลูก กุ้งเต้นพี่น้องจ๋า ก้อยกุ้งเต้นผัดไก่ แกงอันนี้ไม่ได้แกงเองพี่น้องซื้อมายังไม่ได้แกงเองเลยจ้ะว่าจะแกงเองแกงไก่ใส่หน่อไม้ใส่เลือดน้องดูดีกินก็ไก่ทอดด้วยจ้ะ มา เป็นไงลูกอร่อยไหม
อร่อย
กินเลยค่ะ ชิมก่อนพี่น้องจ๋า อืม อร่อยจริงเปรี้ยวพอดีนะลูกเนาะ
อืม
มาจ้าพี่น้อง
อืม หาตัวที่เต้นเต้น
หาตัวที่เต้นๆนี่ไงลูก
หมดแล้วมั้ง อืม กินไหมคะตัวเต้น
กินเลยลูกเนี่ยตัวนี้มันเต้นมันอยู่ข้างบน
อืม
ไม่ได้หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องขาดอย่างเดียวข้าวเหนียวจ้ะ เพราะว่า ไปเจอกระทันหันพี่น้องไปตลาด ไปเห็น เอ่อ ดอกสะเดาพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเห็นกุ้งเหลือแค่นี้หมดพอดีจ้ะ ก็เลย ซื้อมาทำกินกันเลยก็เลยได้กินกับข้าวสวย
ไม่เหลือตัวเต้นแล้ว
แซ่บมากพี่น้อง มาพี่น้อง กุ้งเต้นแซ่บๆ
ดูเต้นสิคะ
อืม
เต้นแบบ
<laughs> ยังดีดดึงๆอยู่เลย
อืม
ซื้อมามันก็ตายนะพี่น้องเนาะมันก็เต้น ครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่ง
อร่อย
มาชิมไหม
อร่อย
ชิมสิ
อ๋อ
อืม พอมาชิมบอกแค่เนี้ย
<laughs>
แซ่บ
อุ้ยตัวนี้ก็เต้น กินตัวเต้นเต้นชอบกินตัวเต้นเต้น
อยากกินแบบมันเข้าไปเต้นในปากดึงดังดึงดังนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วปลาร้าแมงดาพี่น้อง
อืม
แซ่บไหมครับเนาะ
พระ
พอแล้วเหรอ
ค่ะ
อืมตัวนี้ยังเดินอยู่เลยเนี่ย แซ่บ
แกงไก่
หนูอยากกินแบบน้ำจิ้มอะไร
แจ่วปลาร้าแมงดา มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวเย็นละกัน
กุ้งเต้นครั้งแรกในชีวิตเลย
อะไรนะลูก
กุ้งเต้นครั้งแรกในชีวิตหนูเลย
หนูจะกินกุ้งเต้นครั้งแรกในชีวิต สิบขวบแล้ว แม่ได้ให้ชิมได้ เมื่อก่อนยังเด็กอยู่แม่ไม่ให้ชิม จับมาคะ อืม กินกันใหญ่พี่น้องเอ้ย
อยากกินตำกุ้งสดด้วยค่ะ
วันหลัง
โอเคค่ะ เยอะเยอะ
แซ่บมากเลยอ่ะ ถูกใจหลาย อู้บางตัวยังเต้นอยู่เลยนะเนี่ย ยังดีดอยู่เลย กินข้าวอร่อยทุกวันเลยพี่น้องจ๋า หน่อไม้สดหรือหน่อไม้ดองนะแกงอะ
สด
แซ่บมากพี่น้อง คลิปยาวแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฉันจะขอตัวลาไปเลยนะจ๊ะ
ไม่ปิดเหรอ
ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินข้าวต่อจ้ะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะ ที่ติดตามรับชมคลิปฉันจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้า